สามารถเจนชัยจิตวณิช
นี่ไงนี่ไง
นี่ ครับ
นี่ไง
สามารถซึ่งเพิ่งแถลงข่าวได้ทุกวัน
สามารถไง คุณสามารถในวันนี้แกนี่มากนะ
ครับ
เมื่อเช้าฉันอ่านข่าวสามารถเจนชัยจิตวณิชอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม โพสต์คลิปกับข้อความเฟซบุ๊กบอกว่าอย่าชะล่าใจสัญญาณพรรคร่วมสอดถอย ดิจิทัลวอลเล็ต เตือนเศรษฐาอาจตกจากเก้าอี้นายกหลังมีพระอาทิตย์สองดวง
อืม
เขาต้องรักลูกเขามากกว่าแหละ แต่จริงๆนะเราไม่เคยเห็นเลยนะคนที่แบบว่ามั่งมีสีสุขอย่างคุณเศรษฐา การศึกษาก็มี คือชาติตระกูลดีการศึกษาดีทำธุรกิจมามีเงินมากมายก่ายกองมโหฬารมหาศาลและจะต้องโค้งให้กับแบบ จะว่าไปคุณทักษิณคุณเศรษฐาก็น่าจะเป็นเหมือนกับรุ่นพี่รุ่นน้องอ่ะนะเพราะคุณอุ๊งอิ๊งก็เรียกคุณอาใช่ไหม
ครับ อืม
ทักษิณ74เศรษฐา63ห่างกัน10ปี
ครับ
เธอจะเพียงต้องโค้งให้ลูกนายมากขนาดนั้นเลยเหรอแล้วเกิดมาซวยตรงไหนว่าสูงไงพอสูงเมื่อหนึ่งโค้งโค้งหนักกว่าชลน่านไง
อืมเห็นไหม
โค้งจึงหนักกว่าชลน่าน
กระดูกอาจจะเสื่อมเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น
เพราะสูงมากพอเซอร์คือ
ก็ต้องหาอะไรมาช่วยทางด้านกระดูกหน่อยนะครับ
ชลน่านเตี้ยกว่าถูกไหม
ครับ
ตอนที่เศรษฐา190ไงพอเวลาโค้งนี่เป็นสะพานเลยไงเป็นสะพาน
ครับ
มันเห็นชัดชลน่านไม่สูงเท่าก็เลยแบบ
อืมแล้วเวลาก้มจูบมือเนี่ยโอ้ยก็ก้มหนักเข้าไปอีกนะ
ก็นั่นนะสิ
ใช่ไหม
วันนั้นก็เตี้ยมากอะนะ
เนี่ย
อันนี้น่ะเขาบอกว่าอย่างนี้สัญญาณมันต่อเขาไม่สู้ดีเนื่องจากว่าล่าสุดสสพรรคร่วมอย่างเพื่อภูมิใจไทย2คนออกมาไม่เห็นด้วย
อืม อ่า สามารถมาย้ำแล้วใช่ไหม
สามารถมาย้ำบอกภูมิใจ2 คนไม่เห็นด้วย
ย้ำเลยภูมิใจไทยก็ไม่เห็นด้วยเลยครับ
กลัวซ้ำรอยในอดีตก็กลัวติดคุกกันไง
ครับ
คือไม่ได้กลัวอะไรกลัวติดคุกกันไง ทีนี้สฤษดิ์พงศ์บอกว่าอย่างนี้สฤษดิ์พงศ์เนี่ยนะ สฤษดิ์พงศ์เป็นประธานกรรมาธิการแรงงานสสกระบี่ภูมิใจไทย สฤษดิ์พงศ์พูดก่อน อันนี้เป็นสสนะเขาโพสต์ว่าเขาไม่เห็นด้วยเลยกับดิจิทัลวอลเล็ตใช้คำว่าไม่เห็นด้วยเลย
อืม ครับ
ถ้าภูมิใจไทยเนี่ยเขาเอาตัวละครออกมาตัวหนึ่งตัวที่หนึ่งฉันไม่เห็นด้วยเลย สามารถเจนชัยจิตวณิชตอนนี้อยู่พรรคอะไรสามารถเนี่ย ไม่ได้อยู่พรรคอะไรใช่ไหม ออกมาพูดอีกว่าไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยอีกดูที่สามารถอยู่อะไร
แกอยู่พลังประชารัฐเนี่ย
เขาบอกว่าไม่เห็นด้วยเลยเกี่ยวกับเรื่องที่เอามาแจกกันแบบนี้ ทั้งสองคนนี้ออกมาพูดว่าไม่เห็นด้วยเลย แล้วคุณสามารถเจนชัยจิตวณิชบอกว่าเศรษฐาตอนนี้ตีนลอย เศรษฐาตอนนี้ตีนลอยเพราะหันไปสสในมือไม่มีเลยนะ หัวหน้าพรรคก็ไม่ได้เป็นเลยนะ ตอนนี้เศรษฐาคือตัวคนเดียวโดดเดี่ยวเลยนะโย่งถุงเท้าแดงเนี่ย ตัวคนเดียวโดดเดี่ยวเลยนะ แล้วคนที่เป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลเศรษฐาถามว่าเขาจะไหว้เศรษฐาโค้งให้เศรษฐาจุมพิษที่ฝ่ามือของเศรษฐาไหม
อืมครับ
เศรษฐาตีลอยนะ ไม่มีก๊กไม่มีกวนนะ ไม่มีอำนาจทางการเงินของตัวเองนะคุณหญิงมารดารวบยอดหมดเลยนะ เขาบอกว่าพรรคการเมืองร่วมพรรคร่วมก็ไม่เกรงใจ แล้วไม่เห็นด้วยกับเงินดิจิตอลเพราะหนึ่งคือกลัวติดคุกสองคือ ถ้าเราเห็นด้วยเขาผ่านไปเรียบร้อยปั๊บ เพื่อไทยได้คะแนนนิยมเพียบเลยนะ
ครับ
เพียบเลยนะ
สามารถชัยจิตวณิชเป็นโฆษกของหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับ
พรรคลุงหนึ่งไม่เห็นด้วย
พรรคภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยอีกหนึ่งไม่เห็นด้วย
รวมไทยสร้างชาติยังเงียบอยู่เลยนะ
แล้วสามารถพูดหนักกว่านั้นอีกบอกว่าคุณเศรษฐา
อืม
ถ้าคุณนอนทำเนียบคืนแรกนะบอกได้เลยอายุงานนายกคุณนับถอยหลัง ตั้งนาฬิกาทรายไว้ได้เลยนาฬิกาทรายหมด้เมื่อไหร่คุณหมดเวลาเมื่อนั้น
โอ ครับทุกคนเชื่อว่ามีอาถรรพ์ที่ทำเนียบรัฐบาลใช่ไหม
ใช
ไม่มีนายก่คนไหนจะนอนค้างที่ทำเนียบรัฐบาลมาก่อน
เจอก็ไปถามพวกเฟื่องอนุรุทธเทวาสิชอบใจจังโย่งถุงเท้าแดง
ครับ อืม
โย่งถุงเท้าแดง ดีใจจัง โอ้ขอบคุณทีมงานทุกคนนะที่ทำรายการนี้เศรษฐาทำตัวไม่มีศักดิ์ศรีใช่ โย่งถุงเท้าแดงอ่ะไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีกาลเทศะไม่มีรสนิยม
ครับ
ไม่มีอะไรเลยไม่มีสอดในมือเลยอ่ะ
โอ้อันนี้สำคัญด้วยนะ
โย่งตีนลอยนะ
ครับสำคัญ
มีหน้าโย่งใส่ถุงเท้าสารพัดสีโกเห็นตีนลอยไง โกเห็นมันตีนลอยไงมาดูเรื่องเสียแป้งนะคะ เฮ้ยแต่พลังประชารัฐหนึ่งภูมิใจไทยออกมาหนึ่งนี่ฉันว่าหลังเขาลางไม่สู้ดีเว้ยเขาลางไม่สู้ดีเว้ยเพราะฉะนั้นพ่อต้องรีบ
อืม มาละ ครับ
ชั้น14ต้องรีบหายป่วยนะออกมาช่วยลูกด่วน
อืม อืม
เดี๋ยวลูกสาวนี่จะไม่ถึงฝั่งฝันนะ
หายป่วยก็ต้องเข้าราชทัณฑ์สิ แหมจะ มาช่วยได้ยังไง
ยกถุงเท้าแดงวันนี้ไปสปป.ลาว
ครับ
ใกล้นิดก็เอา
ก็ไปดูบั้งไฟเรียบร้อยแล้วนี่ใช่ไหมครับ
ส่วนคุณพิธาอยู่นิวยอร์กกำลังจะกลับ
อ่า ครับ ใส่หลายชิ้นมากตัวยาวเลยนะโค้ทตัวยาว
หนาวเกินหนาวเกิน
แล้วก็ทำตัวเมอเมอเดี๋ยวจะมีช่างภาพแอบแอบถ่าย
คืออันเนี้ยเป็นการใครก็ตามที่ คิดอันเนี้ยนะขอให้บอกเลยว่ากำลังทำลายคุณพิธา
ครับ
คือคุณพิธากลายไปเป็นเหมือนพระเอกเหมือนดารา แต่ไม่มีพลังความหนักแน่นแบบเป็นนักการเมือง
อืม
ใช่ไหมไม่มีพลังความหนักแน่นแบบนักการเมืองเลย
ครับ แล้วก็น่าจะเหมือนกับว่าไม่มีแทบไม่มี น้ำหนักของคำพูดใดๆแล้วถูกไหมครับไม่ว่าจะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องอะไรก็เพียงแต่ว่าโอเคก็แต่งตัวหล่อๆไปนะทำเป็นไปพบคนนู้นคนนี้
ใช่แล้วเวลาแกพูด
นะครับแต่ว่าน้ำหนักทางการเมืองจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆ
ค่ะ